ค่ะพอไหว้พระธาตุช่อแฮเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปไหว้พระธาตุทันใจที่อยู่ด้านหลัง ของพระธาตุช่อแฮค่ะ เดี๋ยวเราจะเดิน คนจะมีมาเรื่อยๆนะคะ เราจะเดินจากตรงนี้เพื่อที่จะไปลงข้างหลัง อันนี้เป็นคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ลงไปทางนี้ใช่ไหม โอ้ อันนี้ด้านหลังนะคะ
เมื่อนานแล้วนะคะ
แดดจะแรงหน่อย
ตั้งแต่สมัย พระจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ 5 นะคะ เมื่อพ.ศ.
ยังมีบันไดลงไปด้านนี้นะคะ แต่ก็ปิดไม่ให้ผ่านลงไปค่ะ นี่ก็จะมามีเป็นพระธาตุทันใจ องค์ของ พระธาตุทันใจนี้เป็นองค์เล็กหน่อยนะคะ เป็นสีขาว เนี่ยค่ะ องค์นี้ จะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่เพราะจะมีทั้งเต็นท์แล้วก็ต้นไม้ ขึ้นบังเดี๋ยวเราจะไปอีกมุมหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้มองเห็นชัดกว่านี้นิดนึง ก็จะมีหลวงพ่อทันใจอยู่ด้านในนะคะ ที่คนพยายามเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปไหว้ข้างใน องค์หลวงพ่อทันใจจะอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราวนไปดูด้านข้างก่อนนะคะ วนไปดูก่อนว่า นี่ค่ะองค์หลวงพ่อทันใจจะ เจดีย์ของท่านจะเป็นอย่างนี้ จนถึงยอดนะคะ ตรงนี้จะมีระฆังไว้ตี ด้านข้างนะคะเห็นคนเดินตีระฆัง อันนี้เป็นคำไหว้ ต้องมาไหว้ตรงนี้ไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ ต้องมาไหว้จากตรงนี้ก่อนที่จะเดินเข้าไปหาหลวงพ่อทันใจที่อยู่ด้านในค่ะ เดี๋ยวเราจะไหว้กันนะคะ เพื่อที่จะไป กราบหลวงพ่อทันใจที่อยู่ด้านในนั่นคือเป็นคำไหว้นะคะด้านหน้าเป็น ที่สำหรับปักธูปเทียนนะคะ ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมนะมะสุขังโกธมัง ใจจักขุ ข้าพเจ้าขอกราบนอบน้อมระลึกถึงพระคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ น้อมกราบพระธรรม และพระอริยสงฆ์ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพานเทอญ สาธุ แล้วเราจะเข้าไปด้านในนะคะ ตอนนี้เขาต่อแถวกันอยู่ค่ะ นะคะ ตอนนี้ต่อแถวกันอยู่ เพราะว่าข้างในไม่กว้างอะค่ะ จะเข้าไปได้ทีละคน พอเข้าไปเสร็จแล้วก็ออกเลย เข้าไปเสร็จแล้วก็ออกเลยค่ะ ต้องไปต่อแถวร่วมกับเขานะคะ
อนุโมทนาบุญกับคุณชิดคุณน้องหน้าใสนะคะ ท่านเดินทางมาจาก
เนี่ยค่ะเขาจะต่อแถวกัน
จังหวัดนนทบุรีนะคะ ท่านได้มาทำบุญพร้อมกับครอบครัวนะคะ ท่านได้ฝากชื่อไว้ในพระพุทธศาสนา
ตะวันเอาออกตะวันหายใจไม่ได้
ร่วมทำบุญแบบถาวรอยู่คู่กับวัดพระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่สืบไปอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ คุณชิดคุณน้องหน้าใส ท่านได้ร่วมคุณซื้อที่ดิน ถวายวัดพระธาตุช่อแฮนะคะ ร่วมเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรี ท่านได้ลงชื่อฝากชื่อไว้ในพระพุทธศาสนา ขอเชิญท่านญาติโยมถวายผ้าไตรกับพระพุทธรูปด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะเชิญค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะ
เดี๋ยวตะวันเข้าข้างนอก
อนุโมทนาบุญกับคุณพี่ทุกท่านนะคะ ที่มาวัดพระธาตุช่อแฮและท่านรู้สึกที่มาทำบุญเป็นเสาพระธาตุ
มันเข้าได้ทีละคน นี่คือองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ
อยู่คู่กับวัดพระธาตุช่อแฮและจังหวัดแพร่สืบมาสืบเนื่องจากว่าวัดพระธาตุช่อแฮนั้นเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่สองของจังหวัดแพร่นะคะ ก็มีการ
เดี๋ยวตะวันจะจบ
อบรมปฏิบัติ
คลิปที่2ไว้เพียงเท่านี้นะคะ จะได้กราบหลวงพ่อทันใจค่ะ
ไม่เป็นอากงหากท่านขับรถลงไป
ที่ไปข้างหน้าคือป้าลักษณ์นะคะ แล้วต่อมาก็น้องปุ๊
ซื้อที่ดินและสร้างอาคารที่พัก
มาปรารถนาเอานะคะ ใครมีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้ก็ลองผ่านมาดูค่ะ
โยม ขับรถไปท่านจะเห็น
งั้น
ว่ากำลัง
จบคลิปที่ 2นี้เท่านี้ก่อนนะคะ
สร้างอาคารที่พัก
เพราะว่าเดี๋ยวพี่ตะวันจะขอพรจากหลวงพ่อทันใจแล้วค่ะ
ทำบุญพรุ่งนี้นะคะก็มีคุณพี่หลายท่านนะคะ